ครับผมกับผมเองนะครับ รับบทเป็นพันหนึ่งครับผมอยู่เมืองตะกะครับ
ค่ะลูกโป่งนะคะ รับบทเป็นพายอาค่ะ เป็นคู่หมั่นของพันหนึ่งค่ะ อยู่เมืองตะกาเช่นเดียวกันค่ะ
ครับผม
สำหรับตอนนะครับ รับบทเป็นแสนเก้านะครับ อยู่เมืองตะกาเหมือนกัน
ครับ
ครับผมสำหรับบอยนะครับ เป็นอะไรพี่สังครับ ผมก็เป็นพ่อพระจันทร์นะครับ ตอนเด็กครับผม
อ่าโอเค
ค่ะโบค่ะ ก็เล่นเป็นพระจันทร์นะคะอ่าอยู่เมืองเอกเขนกค่ะ
อ่าโบถือป้าย
มิ้นท์ค่ะและผลปุยปุยค่ะ อยู่เมืองเอกเอกเหมือนกันค่ะ
ครับนัทครับรับบทเป็นชนะลมครับจากเมืองเอกเขนกเช่นกันครับ
ก็ดีนะครับ ก็ท่านผู้ชมส่วนใหญ่ก็ชอบนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าบอกว่าเรื่องนี้ดีมากเลยนะครับ อยากไปดูอีกนะครับใช่ไหมก็พูดอย่างนี้นะใช่ไหมใช่ไหมครับใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
ใช่นะพูดอย่างนี้จริงๆครับพูดจริงๆแต่ว่าก็ยาวไปหน่อยแต่ว่าเราตัดแล้วนะฮะตัดแล้ว
ใช่ครับ
ตอนนี้รอบต่อไปไม่มีบอยแล้วนะครับ
ครับ เปลี่ยนเป็นใครแทนครับ
<laughs> ตัดไปเลยฮะบทบอย
ครับครับครับ
คือเราทำให้กระชับขึ้นนะครับ ท่านที่ดูรอบแรกๆจะตกใจถ้าจะมาดูรอบหลังๆใช่ไหมฮะมันจะ
รอบแรก
เอ่ออ่ารอบหลังก็สี่ชั่วโมงกับหนึ่งนาทียาวอีกหน่อยนึง <laughs> ไม่ครับมันตัดแล้วกระชับกระชับกระชับเลยฮะครึ่งครึ่งหลังที่บอกว่ายาวไปหน่อยเนี่ย ก็ได้รับการตัดต่อใหม่ให้สั้นลงแล้วครับ แล้วก็สนุกขึ้นอีกครับ มีมุกเพิ่มด้วยใช่ไหมของนัทก็มีมุกเพิ่มมา
ต้องมาดูกันเอง
นะมีมุกเพิ่มแง่คิดมากมายฮะ ต้องคอยต้องดูหลายๆรอบถึงจะจับได้ฮะ เพราะว่ามันจะซ่อนอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะต้องถามน้องๆหน่อยฮะ
ใช่ครับ
มีไมค์เดียว
บางคนดูรอบเดียวก็แบบว่าเอากลับไปคิดได้เลย แต่ว่ามาดูสองสามรอบนี้ก็ได้คิดมันมีหลายมุมมองให้คิดอีกว่าแบบเอ้ยเพลงนี้มาประโยงกับเรื่องนี้มันมีแบบหลายหลายมุมมองแต่ละคน
ใช่ แต่ละแต่ละตัวละครก็มีแง่คิดของตัวเอง น้องๆน่ารักมากครับ ก็ตั้งใจทำงานแล้วก็เป็นเพราะน้องๆที่ช่วยเหลือได้เยอะเพราะว่าทำให้เราเราได้มีการซ้อมได้เร็วขึ้น แล้วก็พอเราเล่นแล้วปุ๊บโอ้น้องๆก็เล่นได้แบบที่เราอยากได้เลยครับ ครับผมต้นเดี๋ยวเอาตังค์มายี่สิบ
อ๋อสำหรับมิ้นก็คงได้เหมือนเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็คืออย่างแรกเลยได้ประสบการณ์นะคะ การพัฒนาตัวเองก็อีกหนึ่งเรื่องแล้วที่ทำให้เราได้เรียนรู้ การเป็นนักแสดงนะคะ แล้วก็ได้เรียนรู้ละครเวทีในรูปแบบที่ต่างออกไป ไม่ว่าจะเป็นคราวนี้ก็เป็น jukebox มิวสิคัล ด้วยนะคะ แล้วก็ได้เพื่อนค่ะ ได้ทีมได้ได้เพื่อนจากทั้งทีมงานแล้วก็
ก่อนหน้านี้ไม่มีเพื่อนเลย
ใช่ค่ะ ก่อนหน้านี้ไม่ค่อยมีคนคบ
ได้หลายอย่างเลยค่ะ ก็เหมือนที่น้องมิ้นบอกเออเป็นเรื่องแรกของโบ แล้วก็โบว่าทำให้โบพัฒนาตัวเองในการเป็นนักแสดงมากขึ้นเลยค่ะ เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างเราไม่รู้ว่าเราสามารถทำได้ ก็พี่สังสามารถดึงดึงสิ่งนั้นออกมาได้ แล้วก็แล้วก็เอ่อก็ประทับใจมากๆค่ะ ก็สนุกสนุก ค่ะ ก็พอพอได้ยินความหมายอย่างเงี้ยค่ะพอเราพอเราต้องมาร้องเพลงเราต้องมามาตีความในในด้านของการแสดง เราก็จะมาดูในในในด้านของรายละเอียดของเพลงให้ลึกขึ้นนะคะพอเรายิ่งดูเราก็ยิ่งอุ้ยมันมีมันลึกกว่าที่เราฟังเผินๆมากเลยอะค่ะคือทั้งความหมายทั้งทั้งการเปรียบเปรยทั้งวาดภาพไว้ซะเราเห็นภาพเลย
ก็รู้สึกดีใจนะครับที่ เพลงอย่างเพลงดีๆเนี่ยครับได้มาให้คนอื่นได้รู้จักในปัจจุบันนี้ได้รู้จักบ้างนะครับก็เป็นเรื่องที่ดีครับเพราะว่าเพลงเฉลียงก็ก็มีมีปรัชญาที่ดีนะครับแล้วก็มีความหมายที่ดีซึ่งปัจจุบันนี้คงหาเพลงแนวนี้ได้ยากเหมือนกันนะครับแล้วก็พอเราเราเราทำเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนรุ่นหลังหรือวัยรุ่นรุ่นใหม่เนี่ยได้ได้
กลับมาฟัง
เอ่อได้กลับมาฟังเราก็รู้สึกว่าเออเราดีอ่ะดีดีรู้สึกดีอะครับ
ค่ะ มันมีบทหลายคนนะที่แบบเศร้าคือละครเวทีเรื่องนี้นี่คนอาจจะคิดว่าเป็นละครแบบตลกหรือเปล่า comedy แต่มาดูแล้วจะได้รับอะไรที่แตกต่างออกไปจากที่คิดนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ว่ามันมีหลายหลายแบบหลายแง่มุมมากๆเลยไม่ว่าจะแบบ
รถเลยมีหมด
แต่ว่าตลกเศร้าสนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะไรกับนัดบ้างเหรอครับจริงๆแล้วประสบการณ์ตรงนี้ต้องถือว่า เราทุกคนนะนะรู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่ได้มาถ่ายทอดเพลงเฉลียงอีกครั้งหนึ่งอย่างตัวนัทเองเนี่ยแค่เราได้รู้ว่าเอ้ยเราจะได้ร้องเพลงเฉลียงในบนเวทีในรูปแบบของละครเวทีที่แบบไม่เคยมีใครเอามาทำมาก่อนเนี่ย แล้วเราซึ่งถือว่าเป็นคนค่อนข้างใหม่ในวงการทั้งวงการเพลงทั้งวงการแสดงอะไรเงี้ยก็รู้สึกแบบเป็นเกียรติมากเลยครับแล้วก็หลายๆคนที่เขาแบบติดตามผลงานที่ถือว่าเป็นตำนานของการเพลงไทยมาอยู่แล้วได้มาดูเราอย่างเงี้ยเออรู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีครับ หลุดคิว มี <laughs> มีกันหมดทุกคน แต่ว่าทุกคนก็ต้องแก้แก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าไปครับแต่ว่าแต่ละรอบเนี่ยไม่เหมือนกันจริงๆเพราะฉะนั้นมันเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยอยากจะมาดูหลายๆรอบและอย่างตั้งแต่รอบแรกมาถึงรอบนี้ก็มีหลายๆอย่างที่เปลี่ยนแปลงไปอ่า
ถ้าอยากรู้ว่าเราผิดตรงไหนก็ให้มาดูกันหลายๆรอบจะได้เป็นการจับผิดพวกเราเอาไปนะคะ
อ๋อ อันนี้ก็คือตอนนี้เราเล่นถึง สิบแปด ตุลาใช่ไหมครับ ตอนนี้ก็เสียงกระแสตอบรับดีมากเลย เราก็จะเพิ่มไปถึงวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า มกราครับ
เฮ้ย
เฮ้ย ตุลาอ๋อตุลาฮะ
ผมก็มา
ตุลา เอาใหม่ ปรึกษาด้วยฮะ ยี่สิบห้า ตุลาคมนะครับ จะเพิ่มรอบไปถึง ยี่สิบห้า ตุลาคม รอบสุดท้ายก็คงจะเป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า ประมาณนั้นนะครับ
วันนั้นมีกี่รอบครับ
ก็เล่นสักห้ารอบแล้วกันวันนั้นนะครับ
เฮ้ยสองรอบก็เหนื่อยแล้ว
เออตีห้าเลย
ยังไม่รู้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 ครับก็กำหนดไว้ประมาณวันนั้นนะครับ
แล้ว อ๋อยังไม่รู้ใช่ไหม แบบก่อน
ถ้าซื้อเยอะมีคนอยากดูอีกเยอะๆหลายๆรอบก็เพิ่มอีกครับ เพิ่มอีกครับ วันนั้นก็เล่นหลายรอบหน่อยนี่มีคนอยากดูอยากดูมากขึ้นเยอะเลย จากที่ตอนแรกเขาแบบเอ๊ะละครอะไรนะงงๆพอได้ดูไปแล้วก็โอ้โหมันเป็นอย่างนี้นี่เอง มันมีครบทุกรสจริงๆฮะละครเรื่องนี้ทั้งตลกฮาแบบฮากระจายเลยฮามาก แล้วก็มีทั้งแบบโอ้โหทำไมมันซึ้งอย่างนี้ร้องไห้กันน้ำตาเล็ดเลยแล้วก็ในที่สุดเนี่ยตอนจบแล้วเนี่ยมันมันแบบมันมันได้อะไรมันได้อะไรกลับบ้าน มันประทับใจมันอิ่มมันแบบมันตื้นตันไปหมด อันนี้ไม่ได้โม้นะฮะนี่พูดจริงๆ
จริง
ในฐานะที่คนทำพูดจริงๆเลยฮะ
ปากว่าไม่เท่าตาเห็นครับผมยังไงก็อยากให้ทุกคนมาลองดูกันจริงๆนะครับ
อ่า
คือทุกอย่างเราพูดไปคือเราก็เราพูดตามความรู้สึกเราแต่คนคนที่มาดูจริงๆก็อาจจะได้ความรู้สึกอย่าง
ใช่ มันไม่ถือเองวะต้นฮะ
นะ พูดแป๊บเดียวอาจจะพูดแป๊บเดียว
อ๋อเดี๋ยวโอเค
คนที่มาดูจริงๆอาจจะได้รู้สึกต่างไปจากเรา
เออ
อาจจะแบบว่าชอบประทับใจมากไป
เออ